สวัสดีนะคะเพื่อนๆ พี่พลอยมา วันนี้พี่พลอยมาหาซื้อดอก ดาวเรือง พลอยก็เลยมาเดินตลาด มาได้เสื้อผ้าร้านนี้เสื้อผ้าร้านนี้น่ารัก หาซื้อเสื้อผ้าแบบเอาไว้ใส่อยู่บ้าน ดูไก่ ส้มตำ พามาเดินนะคะ พี่พลอยจะไปซื้อ พวงมาลัย วันนี้เป็นวันพระ พี่พลอยจะมาซื้อพวงมาลัยไปไหว้พระ เดี๋ยวดูผักก่อนว่ามีอะไรบ้าง ดูผักก่อนว่ามีอะไรบ้าง เดี๋ยวดูผักก่อนนะ ผักร้านประจำ ผักร้านประจำที่พี่พลอยเคยซื้อประจำ จะเอาอะไรดีเนาะ แต่รู้สึกว่าผักก็ยังอยู่นะ ผักพี่พลอยซื้อประจำร้านนี้ เดี๋ยวพี่พลอยหาซื้อพวงมาลัยก่อนนะ นี่ของไหว้ ของไหว้
ส้มเหรอคะ
เดี๋ยวพี่พลอยหาซื้อพวงมาลัยก่อนนะ พี่พลอยจะมาซื้อพวงมาลัยร้านนี้ประจำเวลาไหว้พระ เดี๋ยวเลือกก่อน
200 ดอก 300 ดอก
พี่พลอยจะซื้อเนี่ยร้านเนี้ย ร้านดอกไม้ร้านเนี้ยพี่พลอยจะมาซื้อประจำ เนี่ยเดี๋ยวพี่พลอยซื้อพวงมาลัยร้านนี้นะคะ 3 พวง แล้วก็อันนี้ อันนี้ขนมไหว้ ซื้อไป พี่พลอยจะมาซื้อประจำร้านนี้ เอ๊ะธูปหมดหรือเปล่าเนาะ
ตรงบนมาขาย
เท่าไหร่คะ ได้แล้วเพื่อนๆได้พวงมาลัยไหว้ละ ซื้อพวงมาลัยไปไหว้ เพื่อนๆนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดดิ่งให้พี่พลอยนะจ๊ะเดี๋ยวพี่พลอยไปเยี่ยมนะคะวันนี้พี่พลอยก็ออกมาตลาดมาเดินหาซื้อพวงมาลัยเนาะ ซื้อหาซื้อของทานด้วย เดี๋ยวพี่พลอยไปหาเดินดูในตลาดก่อนเนาะว่ามีอะไรทานบ้าง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดดิ่งพี่พลอยนะคะเดี๋ยวพี่พลอยไปเยี่ยมเหมือนเดิมนะคะวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ไม่รู้จะซื้ออะไรไปทานเดี๋ยวดูกับข้าวมีอะไรบ้างเนาะ ซื้ออะไรดีเนาะ นี่เจอสะเดาอีกแล้ว น้ำพริกสะเดาอีกแล้วเอาละเนาะใส่ซื้อข้าวต้มมัดกับน้ำพริกสะเดาไปทานดีกว่า ข้าวต้มมัดแล้วก็น้ำพริกสะเดาเนาะ ของชอบพี่พลอยอ่ะ เนี่ย ได้ละ น้ำพริกสะเดา เป็นกับข้าวเนาะ โอเคค่ะ อยากได้แล้วอยากได้น้ำพริกสะเดานี่ข้าวต้มมัดเอาข้าวต้มมัดไปด้วย นะคะเพื่อนๆนะคะเดี๋ยวรอแม่ค้าหายไปไหนก็ไม่รู้ ดูน้ำพริกน่าทานมากร้านประจำที่พี่พลอยเคยทาน นะคะเพื่อนๆนะคะแต่น้ำพริกสะเดาเนี่ยมันมีน้ำปลาหวานเนี่ยแต่พี่พลอยไม่อยากได้น้ำปลาหวานเลยทำไงเนาะ เอาหาน้ำพริกอะไรแทนดี ค่ะเพื่อนๆนะคะงั้นคลิปนี้แค่นี้นะคะเดี๋ยวพี่พลอยเดินซื้อของก่อนเนาะซื้อกับข้าวก่อนนะคะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้บ๊ายบาย